ตีไม่โดน ว่าไงจ๊ะ เนี่ย เอ้ย ข้ามไหมข้ามไหม ข้ามไหมฮึยึกยักฮึฮึยะฮึ ฮึ ข้ามข้าม สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ TheHe นะครับ ก็วันนี้ก็ จะมาเล่นเดอะเนิสเหมือนเดิมนะ โอ้ไม่ได้เล่นตั้งนานมากเลยครับ ก็ โอ้เป็นอาทิตย์อะหลังจากที่ลงคลิปไว้ก็ยังไม่ได้เล่นอีกเลย วันนี้ก็ผมยังไม่ warm เลยนะ แต่ผมก็ว่าจะกดหาห้องเลยครับมาห้องมันยิ่งหาช้าๆอยู่ เออเดี๋ยวไปเอาพวก เครื่องเส้นไปก่อนดีไหมเดี๋ยวเลเวลจะไม่ตัน เอาผมเอาไอ้ตัวนี้ไปนะครับ เป็นพวกแบบ แต้มพวกแต้มเลือดอะไรเงี้ย พวกอื่นไม่เอาไปนะ เอาแต่อันนี้ไป เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาซื้อพวกโปงพวก perk พวกนี้นะครับ มาเปิดเอาพวกแบบ add-on อะไรพวกนี้นะ ไป ไปเลยของไปแค่นี้แหละ perk ของเรามันยังไม่เข้มเลยนะครับแต่สิ่งที่เราอยากได้เราอยากจะได้เสียงแหบดังเลยนะครับเอาไปใส่น้องลินของเรา เราจะได้เล่นน้องรินของเราสักทีนะ The Nurse มันเล่นยากครับใน mobile อ่ะ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับ ถ้าผมคิดว่าถ้าคนเล่นช่ำๆเนี่ย มันก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะ
Okay.
เดี๋ยว จะทำการตัดกลับไปที่เล่นเสร็จเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ อุ้ย จะทำการตัดตัดไปตอนที่เล่นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งเวลารอไปก่อนนะครับ โอเคครับผม อือหือด่าน ด่านนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เท่าเท่าไหร่นะครับกับ The Nurse ได้ด่านแบบนี้มา หาข้างนอกก่อนเนี่ย ไม่มีใครนะครับ ตรงนี้ไม่มีใคร แล้วตรงนั้นล่ะ อ๋อไม่มีใคร เมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนเห็นคนนะ นี่ไง ตีไม่โดน ตีไม่โดนหรือเธอไม่มี ตีไม่โดนหรือเธอไม่มี ไปไหนจ๊ะ โอ้ยนิดเดียว ผมตีหินอีกกู นี่แหละโดนแน่ เอาเอาเข้าไปแขวนก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ค่อยไปไล่คนอื่นอีกที อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเก็บสี่ไหมคือไม่ได้เล่นนานมาก ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ก็ปั่นไม่ได้งั้นก็ต้องเป็นเครื่องข้างใน ไม่ใช่ เพื่อนอยู่นี่ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนล่ะจ๊ะ เขาไปน่าไปช่วยกันแล้วนะครับ ส่วนทางนี้เราไล่คนนี้ต่อเลยนะ อยู่นู่นอยู่นู่น นี่ดักเอา จับแขวนต่อเลยนะครับ แขวนไกลๆเพื่อน เขายังปั่นกันไม่เสร็จเลยนะครับ หรือไงหรือข้าไปช่วยเพื่อน ไม่มีนะ นี่ก็ยังไม่ปั่น เครื่องไหนอะ เครื่องนี้ ตีไปหนึ่งที ว่าไงจ๊ะ เนี่ย เอ้ย ข้ามไหมข้ามไหม ข้ามไหมฮึยึกยักฮึฮึยะฮึ ฮึ ข้ามข้าม ข้าม เอาไปไหนล่ะ มันคือ มองไม่ดีที่ไม่เห็น อ๋อเขาปั่นอยู่นี่เอง จะเสร็จ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้โห ช่วยกันเร็ว ตามคนเก็บก่อนนะครับ ไป รอ ไปห้อยครั้งที่สอง ห้อยไปสองที เพื่อนเขาต้องอยู่แถวนี้เหรอครับ ช่วยกันเร็วเกิน ช่วยกันเร็วเกิน โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ตีไม่โดน หนึ่งทีไปดิ ยัง ยัง ยังจะฮิวอีกไหม คือมันบิงแล้วมันอย่างเงี้ยแหละ บิงแล้วมันหน้ามืด ไม่ชอบเล่นตรงนี้เลย อูไม่โดนอีกอะ เอาแล้ว โอ้บินไม่ไปอย่างเงี้ย เราไปไล่คนอื่นก่อนก็ได้นะ คือมันบิงไม่ดีเลย เอายังจะปั่นต่อ เนี่ย ว่าไงคะ ใกล้เสร็จแล้วนะเครื่องนี้ ยังยังไม่ไป ได้ยินเสียงแถวๆแรกๆนี้ อัดกันลมครับคนนี้ มา กี่รอบแล้วเนี่ยเราสองรอบแล้วป่ะ ตายไหมเนี่ย มีสิทธิ์มองเท่งไหม โอ้ตายเลยครับคนนี้ มีใครมาปั่นต่อไหมมี ไม่โดนคนนี้เจ็บด้วย คนเก่า โจทย์เก่าของเรา วิ่งช้าเหลือเกินนะเนิร์ดอ่ะ โดน อีกคนผมไม่รู้แล้วเนี่ยไปไหนเนี่ย ไม่ไม่มาช่วยเพื่อนปั่น เครื่องนี้ก็ไม่มีนะ คนนั้นเข้าเฟสสอง ไปไหนกันแล้วล่ะโอ้ เดินมาบัง อืมอยู่นี่เหรอ กาบินแถวนี้คืออยู่นี่ปะ ช่วยแล้วนะ แล้วก็ปล่อยเขาช่วยนะ เอาความจริงแล้วอ่ะ จะได้สนุกสนุกหน่อย มาเมื่อกี้ถ้าไล่เขาตาย เร็ว เอาเลย ตีไปก่อนเวลาอีก บิงติดกำแพง โดน โดน คนนี้ก็คือถ้าผมแขวนก็คือเขาน่าจะตายครับ จำเป็นว่ะเพื่อน ไม่ได้ว่าหันมาตีนายแล้วนะเมื่อกี้ เสร็จครับคนนี้ ไม่มีนะ เหลืออีกสองคนครับ อีกหนึ่งคนเนี่ยผมยังไม่เห็น คนแรกน่าจะเป็นเม็ด เม็ด ใช่ปะ เม็ดหรือเม็ด เม็ดอะไรนี่แหละ เขาปั่นอยู่นี่ไฟระเบิดแล้ว ขอทุบทิ้งก่อนนะครับตัวนี้ จะได้อยู่กับเรายาวๆ ไปตามเอาติด เสียง โดดอยู่นะเมื่อกี้ อยู่ไหนนะ อ๋อ ตีไม่โดน วิ่งไปไหนอะ วิ่งกลับทางนี้ ไปอ่า เพลงขึ้นมา เห็นแล้วครับคนนี้ อืมโดนไปหนึ่งที คือถ้าบิงนี่คือตรงนี้คือจบเลยนะของ Nurse อ่ะคือไม่รู้มันจะไปไหนเนี่ย เอ้าไม่โดนอีก อ๋อแล้วกู ยึกยึกยัก ยึกยักยึกยัก จับแขวนครับเราอาจจะเก็บสามก็ได้นะครับตานี้ เก็บสามเก็บสี่ก็ต้องทำใจแหละนะ บางบางทีเราเก็บหมดก็ อาจจะเกมไม่สนุก เขาต้องมาช่วยกันครับ เราก็พังนี่ไปเล่นๆก่อน เขาช่วยเราก็ไล่นะ ให้เขาได้เล่นบ้าง ไปไหนจ๊ะ วนวน ไปไหนล่ะ เขาแข็ง ตายนะคนนี้ บีอยู่ประเด็นเดียวตอนนี้ เขาปั่นไฟไม่เสร็จแน่แต่ท่อ เราหรือเขาที่จะหาเสร็จก่อนตอนนี้ อยู่ไหนจ๊ะ ไม่ต้องพัง ทางนี้เหรอ ไม่เห็นรอยเท้าเขาเลยครับ เขาเนียนมาก พังเอาหนึ่งร้อยนะ เอาไปไหนวะเนี่ย โทเทมก็อยู่นี่ อยู่นี่ไหม นี่เจอ มันก็ว่าอยู่ไฟมันปั่น โอ้จบแล้วเจ็บสี่ครับตานี้ เย้ ไป ไปน้องเม็ดไป ไป เก็บสี่ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับกับ ทั้งสี่คนเลยนะครับไม่มีคนไทยด้วยนะนั่นน่ะไอคนที่สี่ตายไปคือบูธ บอร์ดไทยอ่ะ นี่ตี้นี่นี่เป็นคนไทยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับก็สนุกสนุกมากครับที่มาเล่นด้วยกัน แต้มเก็บไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน นะครับ คะแนนรวม สามหมื่น โอเค โอ้ โอ้ได้เกือบเต็มนะโอ้เรื่องแรงเพิ่มขึ้นเลยครับแรงขึ้นมาสิบสาม ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเป็นสิบห้า เริ่มสิบห้าแล้ว อืม เรียก perk ได้ครับ เอา เอาเสียงกระซิบไหมเออเอาเสียงกระซิบนี่แหละ เออเลือกอีกอันนึงคืออันนึงคือเจ้าเล่ห์เน้นเสียง อู้อี้อันขมขื่น <laughs> เสียงอะไรวะ ปลดล็อกความสามารถในการอ่านทุกออร่าทุกครั้งในการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟจะมองเห็นผู้รอดชีวิต ระยะ สิบหก เมตร ปลดล็อกความสามารถในการซ่อนตัว การหยุดยืนนิ่ง สี่ วินาทีจะทำให้คุณติดเอฟเฟกต์สถานะตรวจไม่พบจนขยับตัวจนเกิด การทำอีกครั้ง เอา เอาอะไรดีล่ะ อันนึงคือปั่นเครื่องเสร็จเราจะเห็นเงาเขา อีกอันนึง อีกอันนึงก็คือ ปลดปลดล็อกความ ปลดล็อกความสามารถในการซ่อนตัวป่ะ การยืนยืนนิ่งอยู่เป็นเวลา สี่ วินาทีจะทำให้คุณติดเอฟเฟกต์สถานะตรวจไม่พบ อ่านแล้วเป็นงงว่ะ เอาเอาอันแรกแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมแล้วก็สำหรับคนที่รอดูอ่าซีรีส์ Dead by Daylight อยู่นะครับ ก็ The Nurse เราก็มาที่เลเวลสิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้เลเวลสิบสี่อยู่ เลเวลสิบสี่พอเลเวลยี่สิบเนี่ยเราจะแชร์เป็นการแชร์ perk ให้กับน้องรินของเราได้นะครับ ผมจะแชร์ตัวนี้แหละไปครับ perk เสียงแหบดังไว้ให้กับน้องรินเราผมก็อยากเล่นน้องรินอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยากเล่น The Nurse เนี่ยให้เขาเลเวลยี่สิบก่อนเพราะเขาเลเวลยี่สิบเนี่ยผมจะแชร์ perk แล้วผมจะไปกลับไปเล่นน้องรินนะครับสำหรับใครที่รอดูน้องรินของเราอยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดไปเท่านี้กันนะสวัสดีครับ